แจกพิกัดร้านขนมถ้วยหน้าเยิ้มละลายในปากอร่อยมาก
เขานึ่งกันสดๆใหม่ๆให้เราเห็นที่หน้าร้านเลยค่ะไหนมีใครชอบกินขนมถ้วยแบบเราบ้างคะขออีโมจิรูปถ้วยหน่อยร้านว่าถ้วยนึ่งขนมถ้วยโบราณเนี้ยอยู่แถวบ้านเราเป็นร้านเล็กๆเลยค่ะอยากให้ทุกคนไปลองกินดูมันอร่อยจริงๆขายเป็นกล่องนะคะ
ไหน ชื่อ ร้าน เขาจะ
กล่องละสามสิบห้าคือตอนเราไปซื้อเขาเอาซึ้งเข้าไปนึ่งในขนมถ้วยตลอดเวลาเลยแสดงว่าขนมถ้วยที่เราซื้อมานั้นมันสดใหม่ขนมถ้วยของร้านนี้นะคะ
บาท ก็ ซึ่ง
ไม่เหมือนที่ไหนเลยอะเพราะว่าเขามีหน้าด้วยทั้งหมดสามหน้านะคะ
มี
ถั่วดำข้าวโพดแล้วก็มะพร้าวหนึ่งกล่องนะคะ
ใน
ก็จะมีทั้งหมดหกชิ้นหน้ากันมาแต่น่าจะบอกได้นะว่าอยากได้หน้าไหนเป็นพิเศษเขามีแบบให้กินที่หน้าร้านด้วยนะ
คละ และ
จะเสิร์ฟมาในกระเช้าจิ๋วๆแบบนี้น่ารักคนดูหน้าขนมถ้วยที่เป็นกะทิคือมันจะมีความมันๆเงาๆแล้วก็ยืดหยุ่นไม่แข็งกระด้างเลยทุกคนมีความเป็นครีมครีมนิดส่วนชั้นด้านล่างนะคะ
ทุก ดิ มัน นิด
จะเป็นสีน้ำตาลมีกลิ่นหอมของน้ำตาลมะพร้าวนิดคือเราอ่ะชอบเนื้อสัมผัสของขนมถ้วยที่มันเป็นประมาณนี้มากๆมันจะนุ่มนวลแล้วก็ละมุนส่วนด้านบนที่เป็นกะทิก็คือหอมหวานกำลังดีแล้วก็มันที่อยากกินนะคะ
จะ คือ มัน ส่วน ใคร
ร้านนี้จะอยู่ในแยกคีรีจังหวัดชลบุรีนะทางไปตลาดไฟฟ้าค่ะทางเข้าโรงเรียนบูรพามานิดคือพวกเราอะถูกใจมากกินหน้าร้านก็เยอะซื้อกลับบ้านก็เยอะกดติดตามกดไลค์กด
ฝั่ง เลย คือ ฝาก
save กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วตามไปกินได้เลยนะคะ อร่อยจริงๆ